ค่ะ ทีนี้นะคะเรามาติดตามข่าวค่ะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักพันนี้นะคะไปติดตามบรรยากาศหวานๆกันสักนิดค่ะเป็นคู่รักตายายวัย
อื ม ครับ
89 ปีค่ะ ก็เป็นปลื้มเลยค่ะ ที่พ่อเมืองสุราษฎร์ธานีของเราค่ะ ไปเซอร์ไพรส์ถึงบ้านเลยค่ะไปเยี่ยมต้อนรับเดือนแห่งความรักค่ะที่ตากับยายเนี่ยครองเรือนรวมกันมา70
ครับ
ปีอยู่กันได้นานขนาดนี้แกบอกว่ามีสัญญาซ่องคอมีอะไรมั่งเดี๋ยวเราไปแลกกันนะ โดยแรกตะวานีค่ะบ้านเลขที่138 หมู่ 7 ตำบลทาสะทรอำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ นายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยนายวิสุทธิ์อินทรกำเนิดนายอำเภอพุนพินเขาเรียกว่าเดินทางบุกไปเซอร์ไพรส์สองตายายพี่เบาเกลียงค่ะนั่นก็คือนายพันหรือว่าตาพันธรรมบอดีอายุ 89 ปี แล้วก็นางบุญรอดหรือว่ายายรอดธรรมบอดีอายุ 89 ปีซ่องสามีภรรยาเขาครองรักครองเรือนกันมาว่า 70 ปี แล้วก็ที่สำคัญนี่เขามีวันเกิดเดือนปีตรงกันบุพเพสันนิวาสเบาเกลียงนะ
อืม โอ้โหนี่หายากนะเกิดเดือนเดียวปีเดียววันเดียวกันนี่ครับน้องยอมแล้วก็มาเป็นคู่รักกันมา
ใช่ 70 ปีแล้วนั่น
70 ปีแล้วก็คนที่เกิดเดือนเดียวปีเดียวนี่ไม่ได้ว่าคนบ้านเดียวกันนะคนต่างจังหวัดนะอย่างคุณยายนี่แกก็ไม่ใช่อยู่สุราษฎร์เทียนน้องยอม
อืม ค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็บอกเอานายยายโฮมเกมที่นายยายแสดงความรักแกกันสิ
อืม
นักข่าวกันนะจริงๆเขารักกันมาแล้วตั้ง70
ก็เชียร์นะ
ปีนะ
<laughs> ใช่
ครับ ยายบุญรอดเนี่ยแกก็บอกว่าไอ้ขึ้นนี่ลานเนี่ยงวะนะพูดไปแล้วก็น้อยใจตาพันที่ไม่เคยอ้อมต้นเลยเนี่ยงวะแต่ลูกๆก็เลยสวมกอดอ้อมแก้มนะครับเป็นบรรยากาศอบอุ่นต้อนรับเดือนแห่งความรักนะ
อ่า อืม
ยายบุญรอดเนี่ยแกเล่าพันนี้ว่าเดิมเนี่ยแกเป็นคนภาคกลางหนูมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาดู
ค่ะโอ
แล้วพอ้เป็นมหาดเล็กในรัชกาลที่6ก็เทียงว่า
ค่ะ
ก่อนพอจะออกจากราชการแล้วก็นั่งเรือมาทางใต้
อื
มาใช้ชีวิตอิสระได้เป็นนั้นเลยครับน้องงอม
ม ค่ะ
ก็มาที่สุราษฎร์ธานีแกมาแต่แกอายุ9 ขวบดูมาถึงก็มาเที่ยวตัดว่ายดิมแม่น้ำตาปีเนี่ยละค่ายนะจนกระทั่งอายุ17 ปีครับเต็มเท่าแล้วก็ไปเจอตาพัน
อืม
ตาพันนี่เรียกว่าก็คล้ายๆดาราเลยโล่โล่เอาการอย่างวะนะ
ล่อเสียงวะนะอ๋อ
ชอบคอกันเลยจนตกลงสู่ข้อแต่งงานกัน แม่ของตาพันเนี่ยได้ให้ทองจำนวนช่องก้อน
สมัยนั้นนะ
นี้ทองทะลึ่งไหมทำไมนั่นก็มากนะ
ค่ะ
และมีลูกด้วยกัน3 คนนะครับที่ผ่านมาไม่เคยรบกันเลยเรื่องว่าไม่มีรบมั่งแต่ไม่รุนแรงกันนะครับ
อืม
แกก็ทำหน้าที่แม่สี่เรือนห้าข้าวปลาหันให้เสร็จตามหน้าที่แม่จะบางครั้งนี่ก็โกรธกันนะแต่ว่า
แต่ทำกับข้าวให้กินเหมือนเดิมมันแหละ
ก็ทำให้กับกินเมืองเกม
นะคะแล้วก็
มีข้อสัญญาทองข้อ
มีข้อสัญญา2ข้อเนี่ยข้อแรกก็คือไม่ด่าบุพการีไม่ด่าพ่อแม่กันแล้วก็ข้อ 2ก็คือไม่ลงไม้ลงมือทุบตีตกลงกันไว้เลยว่าถ้าใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็แยกทางกันไปค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังครองรักกันอยู่นะจนถึงปัจจุบันค่ะก็มีลูกๆหลานๆคอยดูแลเนี่ยค่ะยังคงนอนด้วยกันแต่นอนคนเตียงแกว่าพะนั่น
อืม อืม ครับ
กินข้าวด้วยกันไปลาดด้วยกันแล้วก็ใช้ชีวิตคู่ตามที่สัญญากันไว้ค่ะยายร้อนนี่แกบอกว่ามีวันเกิดตรงกันเลยก็คือ31พฤษภาคม2476ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องมหัศจรรย์เลยค่ะเป็นเนื้อคู่เนี่ยนะล่องเรือจะมาพบรักเป็นคู่ชีวิตกันค่ะโดยนายวิชวุฒิจินโตก็บอกว่าเป็นเรื่องแปลกที่ทั้งสองคนเกิดวันเดียวเดือนเดียวปีเดียวกันแล้วก็เดือนนี้กุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักค่ะก็เลยเดินทางมาเยี่ยมตายาย
อ๋อ ครับ อืม
บอกว่าสถาบันครอบครัวเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ว่าได้ครองเรือนกันจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดแผดค่ะก็อวยพรให้ซ่องท่านมีสุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นรอมโพรอมไซให้ลูกหลานพันนี้ไปนานๆแล้วค่ะ
อืม ครับ นะครับอันนี้เซอร์ไพรส์จริงๆแปลกจริงๆนะ
ค่ะ
ครับและก็ดีจริงๆคราวนี้เดือนตอนรับเดือนแห่งความรักนะครับ
ค่ะ